ทางเดียวคือขึ้นไปชั้น 5 เดินไปที่ลิฟต์ฝั่ง north นะฮะคือหน้าโรงหนังแล้วลงลิฟต์ด้านนั้นนะฮะลงไปที่ลานจอดรถหรือว่าลงไปที่ถนนด้านหน้านะครับทางนี้เขาห้ามลงแล้วนะฮะต้องขึ้นไปชั้น 5 และเดินไปที่ลิฟต์ฝั่ง north นะฮะฝั่งหน้าโรงหนังแล้วลงจากด้านนั้นด้านเดียวนะครับ ลงจากด้านนั้นด้านเดียวนะฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับทางออกนะครับขึ้นลิฟต์ชั้น 5 ไปแล้วเดินไปฝั่งนู้นฝั่ง north นะฮะแล้วลง นะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เจเจตรินนะพี่ตินนะครับขอบคุณมากครับ
ประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่จะ ออกจากที่นี่นะคะจะกลับบ้านไปที่บริเวณชั้น 5 นะคะลิฟต์ฝั่ง north ตรงใกล้ๆโรงหนังนะคะ เพราะว่าทางอื่นๆของเราได้ทำการปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องไปทางนี้เท่านั้นนะคะ
คอนเสิร์ตครับมินิคอนเสิร์ต2ช่วงด้วยกันนะฮะเราจะปาร์ตี้กันจนถึงตี 2ในค่ำคืนนี้นะฮะ
ถึงวันพรุ่งนี้เลย
วันที่ 1ข้ามไปถึงวันที่ 2 พฤศจิกายน 2555 ครับช่วงแรกคอนเสิร์ตจะเป็นกลุ่มของ
พี่คิมและ The Voice
เจนนิเฟอร์คิมนะครับยีโกของผมอยู่แถวนี้แหละฮะยีโก เตรียมตัวแล้วนะครับอีกสักครู่จะขึ้นมาบนเวทีมอบความบันเทิงให้กับท่านผู้เกียรติทุกท่านนะฮะช่วงที่ 2 ครับคอนเสิร์ตครับ เป็น
ช่วงที่2นะคะจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะผ่านข้ามเที่ยงคืนไปพร้อมๆกันนะคะกับ ETC ซึ่งพี่หนึ่ง ETC เนี่ยก็เป็นผู้ช่วยของพี่คิมใน The Voice ด้วยนะคะ
นี่ครับตอนนี้ครับผู้บริหาร คุณประพลนะฮะแล้วก็คุณรุ่งฟ้านะครับถ่ายภาพกับคุณปูปรายาคุณเต้ยนะฮะ นี่นะครับ คุณใจครับ
ครับผม
มันจะดีมากเลยถ้ามี iPhone5 กระเด็นมาหาเราสัก 2-3 เครื่องนะ
เราต้องหลบให้ทันแล้วก็คว้าไว้ให้ทันนะคะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายภาพตรงนี้อีกสักครู่นึงนะครับท่านผู้เกียรติครับ ผมบอกแล้วฮะค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนประวัติศาสตร์จริงๆนะฮะ5 ปีนะครับนี่คือเข้าสู่ปีที่ 5
ถูกต้องค่ะเราอยู่ด้วยกันมานะคะตั้งแต่ iPhone 3 iPhone 3GS iPhone 4 iPhone 4S และวันนี้นะคะ True Move X iPhone 5 ค่ะตากล้องถ่ายให้หน่อยได้ไหมคะขอบคุณค่ะ